สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกับ DewGameChannel นะครับผมวันนี้เรามาเล่นกับ Team Fortress 2ครับผมเฮ้ยเฮ้ย เจ็บเจ็บ โอ้เจ็บโอ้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 อะโอ้ เฮ้ย โอ้ย medic แม่งเลย นี่ อยู่ซ่าเอ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไหนมึง เฮ้ยวันนี้เราไม่เล่น Scout เราต้องเล่น Pyro นะครับผม เอาไปไป go go มีคนไทยไหมเนี่ย อาจจะไม่มีนะ นี่ของเทพของเทพ เฮ้ย Scout เปล่าไม่ใช่ เนี่ย ไม่ใช่ อุ้ย spy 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 มึง spy เอาเฮ้ย มันเป็นไปได้จังไดโอ้โหอีกแล้ว Demoman แม่งเอ้ย Pyro เฮ้ย เฮ้ยเล่นกากเอง มาได้ไงวะ เฮ้ย you fail no แพ้อีกแล้วแพ้จนได้แพ้จนได้ รู้สึกว่าเสียงเกมโคตรดังเลยนะ แพ้ได้ไงแพ้ได้ไง แพ้เลยอ่ะงงเลยอ่ะ เฮ้ย มันเจ็บจุงเบยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ย เอาเฮ้ย กดแล้วนะ เฮ้ย โปรดแบบอยู่ที่ภพภูมิที่ดีสิครับ ตอนนี้กะ เอาเป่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 า อุ้ย ไปไปไป เอ้ย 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 โอ้ย เอ้ย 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 โอ้โห โอ้ย เอ้ย เอ้ย เอา เอียดโคตรเลยเฮ้ย เปลี่ยนไงตัวแล้วเนี่ย มีคนไทยมาครับตอนนี้ ทักดีไหมวะไม่ทักดีกว่า โอ้ go go let's go ยังไม่ได้ของเฮียเลยอะ ปุ้งไม่ได้ปุ้งโอ้โหเด้งเด้ง ตอนไหน โอ้โหค้าง เออ เอ้ยเอ้ย ทำไมไงอย่างงี้วะ เอ้า ไม่เป็น medic ดีกว่าครับ แม่งงงเลย อะไรกันอะไรกัน go go let's go ไปลุยลุยลุย อยู่ภูมิอย่าไปอยู่ภูมิที่ดีเถอะ นะนะ อ๋อ จะสปางอุยสัตว์ มีคนไทยไหม ทักไปครับทักไปครับ ไม่มี เสือว่ามีคนไทยครับ มี ใครอ่ะ นี่นี่
อ๋อผมไม่ใช่คนไทยอะผมไม่ใช่คนไทย
มีบานเบย เฮ้ย ไปไหนหมดวะ นี่ โอ้ย เออ ตาย คนที่เล่นใหม่ๆนะครับผมแนะนำให้เล่น Medic นะครับ ไม่คนไทยบ้านเลยอู้ Medic Medic พ่อสิ Medic Medic เร็วเร็ว โอ้โหโอ้โห ไปเลยครับไปเลยเร็วเร็ว โอ้ยข้างหลัง โอ้โหไปไกลไปไกลไปตามไม่ได้ โอ้โหโอ้โห อะไรมึงอะไรมึง โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ไฟเยอร์ไม่เฮ้ยไงวะ เออตาย ตายตาย อยู่ไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ยแม่งแล้วกูก็เงียบเดียโอ้ เฮ้ยเป็นสเกลดีกว่า สเกลไปเอารถไฟ แมปแค่นี้แหละ ไป ยูฮู เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร สตันเหรอโอ้ ไงวะ แม่งอะไรยังไงวะ งึดเติบ โดนเผา ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว ย่อย่อ เฮ้ยไปเอารถไฟไปเอารถไฟเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายจำเอ้ยโหดจัง คนไทยไม่อยู่ฝั่งนู้นมั้งเลยโอ้ ยังไงอ่ะ โอ้ยคนไทยไม่ไปฝั่งนู้นมั้งเลยไหนวะ ทิ้งกันนี่หว่าโอ้ แฟบเฟล ไอ้แฟบเฟล โอ้ย นี่นี่นี่ โอ้โห โอ้อ้าว ไอ้เหี้ยอู้ แม่งเห็นกูอีก ไปเอ้ย อ้าวเฮ้ย go go let's go นี่อย่าเปลี่ยนฟังอ่ะ เปลี่ยนก็ไม่ได้ต่อ เมดิก นะครับผม เราตอนนี้เราไม่ต้องการ medic นะครับเนื่องจากเราเป็นแค่ สปอยนะฮะ โอ้ยเชี่ยเชี่ย ยังไงปุ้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 ง โอ้เจ็บเจ็บเฮ้ย นี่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  โอ้โหเออ มีแต่เขาคิวได้ เป็นไงดีวะ นี่เป็นวิลลี่แล้วกัน รู้สึกว่าคนไทยไปฝั่งนู้นนะครับเหมือนกันนะครับฝั่งสีน้ำเงินนะครับ แม่งทิ้งกันนี่หว่า แดกแดก ไปเลย วิลลี่ เฮฟวี่หรือวิลลี่วะ โอ้เฮฟวี่พูดผิด อะไรวะเอาเฮ้ย มาปะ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  ทำไมเราเล่นกลางอย่างนี้เนี่ย ไปไป go go เอ้า แพงโลก็ได้ แม่ง โหดจัดพวกเนี้ย ไงวะ You fail อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเฮ้ยอะไรวะ เอ้า เป็นสเกลนะไปเอารถไฟ แม่งโหดจัด ควายย้ายทีมก็ไม่ได้สัตว์ คิว6เน15ครับ โอ้ ไปไปไปใครไฟ ไปไฟกันเลยอ๋อไปไป วู้ฮู้ เย็ดเป็ด เย็ดเย็ดเย็ด นี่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  นี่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  โอ้โห ไงวะ จะเทียบทางนั้นเลย เซ็ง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  นี่ ถอยถอยไป ถอยไปก็โลก โย่ อุ้ย เป็นสบายกว่า กะ ตรงไหน เจ็บเจ็บเจ็บ ไฟเยอะไฟเยอะไฟเยอะ โอ้ no อุ้ยโหดว่ะ มีคาตาน่าด้วย นี่ก็เซฟนี้ก็เล่นง่ายหน่อยนะครับ spy เล่นง่ายนะครับ เวลาเลิกนั่งแล้วมันก็จะ ดูครับฟึบนี่ครับแล้วก็ชวักชวักชวัก ดูนะทำไมมันก็ spy กัน นี่กับตันอุ้ย นี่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 ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย อ้าว โดนแฟงด้วยครับ ว้าวว้าวว้าว อู้ขนาดยิงชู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 เลยนะ ใครวะ อุ้ยอุ้ย ตอนนี้ พวกเขาคงไม่รู้หรอกครับว่าผมแคสเกมกัน ไป ฟึบฟึบไงเขาก็ไม่รู้ว่าผม ครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเด้ง แคสเกม ฟัก ฟักทอง
คุณเป็นคนไทยหรือ
อะไรครับ แม่งคนไทย พูดที่ยังไงวะ
หรือ
ผมเป็นคนไทยครับ
ฮะเป็นคนไทยเหรอ
ผมเป็นคนไทยครับ ไงวะ
ไอ้เห
ผมไม่ใช่คนไทยครับ
คนอะไร
คนลาว
เกย์หรือ
ถอยไป ถอยไปกูจะไปกูงอก มึงตายซะ เออ สปาเล่นยากจริงๆ
คืออะไรไม่เข้าใจ
สปาเล่นยาก
ไอเซิร์ฟเนี้ย skill แบบ
นี่นี่ดูดูดูนี่นี่ฟันแหลก
อ๋อ
นี่
เซิร์ฟเกรียนอะ เฮ้ยระวัง จริงปะล่ะ โอ้เน
ดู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  โห ไงวะ ตาย เฮียคนไทยฆ่าหนู คนไทยฆ่ากันควายเอ้ย อาทำสัน ตามกู โอ้ อะไรมึง You fail. เห็นกูแน่ตัวอื่น รู้อีกว่ากูเป็นใคร เอาเฮ้ย ไม่นะ ไม่แม่งก็ลืมว่าแคสเกมอยู่แม่งก็เงียบไปสักพักหนึ่งโอ้ย นะครับต่อเลยครับผมเมื่อกี้เงียบไปสักประมาณก็นานอยู่นะครับก็ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ ลืมไปหน่อยครับ โอเค นี่ จะปุ๋ยตูดจะปุ๋ยตูด ปีนี้ โอ้เด้งโอ้โห แล้วก็อีกถ้าเกิดมันสี่โอเคไหนก็ ผมก็จะ จบคลิปนี้นะครับแม่งโหดเกิน เฮ้ยต้องการ medic งั้นกูจะเป็น medic ให้มึงเอง ไหน เป็น พอยังกด medic โอ้ my god สมัย อันนี้สโมไว้กันโอ้โหโดนปิ้วปิ้ว ปิ้ว ปิ้วโอ้โห กูว่ากูเป็นนี่ดีกว่า แม่งโหดจัด ไม่ได้พ่อมึงสิมาเงยกูตอนนี้เฮ้ย ขอโทษด้วยนะครับที่ผมพูดคำหยาบ นะครับผมเมื่อกี้เผลอไปหน่อย ไม่เผลออะแม่งทุกคลิป เย้ฮู ฟิบฟิบ มีปัญญาจะเข้าไป มาดูตัวอย่างให้อย่างบางคน ก็ทนอยู่ รถไฟ อ่อนละอามีปัญญาจะเข้าไป นี่ เอาเฮ้ย spy อูโน ไม่ใช่ spy เปล่าวะเนี่ย ไม่นะ โอ้สุดยอด ถอยไปกูจะไปกู้โลก ไปวะ ไม่นะ sniper ก็ได้ ดู ไม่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 โอ้ที่สองเองเหรอ แล้วคนไทยก็ได้จากไปนะครับ นี่ มันนี่ นี่ เอาเฮ้ย คนไทยฆ่ากูอย่างแล้ว ไม่เอ้ย ตายครับแพ้ครับ อ้าว bye bye ครับทุกท่าน bye bye ครับ bye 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 ครับ bye bye ครับ